โอเค สวัสดีครับ เราชาวเซเว่นทีทุกๆท่านนะครับ วันนี้หลังจากผมล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยผมได้รับภารกิจนะครับ ก็มาทำกระบวนการของการมาร์กและการให้ความชุ่มชื้นสำหรับคนที่มีความขี้เกียจมีเวลาน้อย และอยากได้สารบำรุงผิวหน้าให้มัน brightening ก่อนไปเลยนะครับ ขั้นแรกหลังจากล้างหน้าเสร็จเช็ดให้แห้งหมาดๆเรียบร้อยนะครับ จากนั้นใช้ตัวนี้ครับ นี่ไม่ใช่ ตัวนี้ครับนี่โอเค เป็นตัวเหมือนตัวโทนเนอร์นะ วิธีการคือเราจะมีการสำลีนะครับ แล้วก็มาปั๊มติ้งติ้งติ้งช่วยในการปรับสภาพผิวนะครับ แล้วก็ให้ผิวเกิดความสมดุลมากขึ้นนะครับไม่ค่อยพอ นะครับทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ช่วยเคลียร์เรื่องรูขุมขนด้วยนะครับ ทาถูขึ้นนะครับ มันจะได้ หน้าเด้งดึงดังนะครับ นี่สไตล์ผู้ชายนะ โอเค ในห้องนี้ในชาวเซเว่นทีนผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่แค่ผู้หญิง สุดยอดเลยหอมอ่ะ อุ้ยดีจังเลยตัวนี้ หลังจากนั้นครับตัวมาร์กนี่ครับจะมีทั้งหมดอยู่ 3 สูตร แต่วันนี้จะมาเล่นสูตรตัวเกี่ยวกับเรื่องของ brightening คือความกระจ่างใสนะครับ ซึ่งอันนี้ได้ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เนื้อแน่นมาก เยิ้มโคตรๆ กล่องหนึ่งนะครับ จะมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ กล่องหนึ่งราคาสมาชิกอยู่ที่ 340 บาทนะครับ ตกชิ้นละประมาณ 34 บาทครับ แต่คุณจะโอ้โหเฮ้ยทำไมบำรุงโอ้โห หนามาก โอ้โหมอยเจอไรเซอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ฐานะที่ไม่ค่อยเป็นงานนะครับ แต่อยากจะทำอุ้ยจะหล่นนะครับ แป๊บนึงนะ โอ้โห พวกเราดูเนื้อสิ โอ้โห แบบ ชุ่มชื้นสุดๆอ่ะ แบบสุดๆอ่ะ เดี๋ยวนะ
ต้องเอาตะข่าย
เอาตะข่ายด้วยฮะโอเค มีตะข่ายด้วย มีคนมาบอกอยู่เบื้องหลังนะครับ
เอาด้านนี้ค่ะ คืออย่างนี้เขามีตะข่ายเพราะว่าแผ่นยิ่งแผ่น มาร์กมันบางเท่าไหร่เนี่ยนะ มันก็จะยิ่ง
อ๋อ
ช่วยดูแลเราเขา
แป๊บนึงเดี๋ยว <coughs> มันมีตัวแผ่นมาร์กนะครับ แล้วก็จะมีตัว
ตะข่าย
ตะข่ายด้วยอ่ะ เพื่อกันปัญหาเรื่องการ
ไม่ให้มันพับค่ะ
เอาตัวด้านเรียบนะครับ วางไปตำแหน่งที่หน้านะครับ โดยการเน้นหน้าผากก่อนนะ แล้วไล่ลงไป มีคนช่วยด้วยนะครับ ติ้ง สำหรับคนหน้าใหญ่อย่างผมนะครับ เก็บหมด
เสร็จแล้วก็ เอาตัวตะข่ายออกค่ะ ตะข่ายมันก็จะช่วยเหมือนกับทำให้หน้ามาเราขึงนะขึงหน้าขึงมาร์กไปที่หน้าได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ไม่ให้มือเราไปสัมผัสโดนกับ เซรั่มมากจนเกินไปนะคะเสร็จแล้วเอาตะข่ายออก แนะนำให้ดึงจากนี้ค่ะก็หยิบ
ช่วยหน่อย อืม โอ้โหโคตรล้ำเลยว่ะ
เพราะว่าเทคโนโลยีของเกาหลีอะค่ะยิ่งแผ่นมาร์กบางเนี่ยค่ะมันก็จะแนบสนิทกับผิวหน้าได้มากนะคะ
ถูให้ทั่วนะครับ
ถู กต้อง
โอ้โหชุ่มชื้นมากเลยอ่ะ
เรามาร์กทิ้งไว้15ไม่เกิน20นาทีนะคะต้องเอาออก ถ้าหากว่าวางแปะทิ้งไว้เนี่ย
อืม
มาร์กมันจะดึงสารอาหารกลับเข้าไปสู่แผ่นมันแล้วก็เท่ากับว่าที่มาร์กไปจะไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร ที่สำคัญคือหลังจากมาร์กเสร็จเนี่ยค่ะ ก็แนะนำให้ยังคงจะต้องทาบำรุงผิวก่อนนะคะ
อืมอืม
ทาบำรุงผิวซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ทาคอได้ด้วยนะไหมเนี่ย แน่นมากเลยอ่ะสารอาหาร
โอเค
ไม่ได้กินนะแต่รู้สึกเลยอ่ะไม่ได้กินแต่รู้สึกอ่ะ โอเคงั้นเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปมาร์คทิ้งไว้นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเจอกันสวัสดีครับกับเซเว่นทีนทุกคนต้องใช้โดยเฉพาะผู้ชาย